ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเรื่องของมหาอำนาจเท่านั้นเลย นั่นก็คือเรื่องอวกาศ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้สนามแข่งขันมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
เปลี่ยนไปเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลอีกต่อไป แต่กลายเป็นเวทีของบริษัทเอกชน ที่เต็มไปด้วยความฝัน ความบ้า แล้วก็นวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกได้จริงๆ
อืม
และบริษัทที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ Rocket Lab ครับ กับผู้ก่อตั้งอย่าง Peter Beck ผ่านบทสัมภาษณ์ชิ้นเยี่ยมใน Harvard Business Review
ค่ะ
เราจะมาหาคำตอบกันว่า บริษัทที่เริ่มจากโรงรถเล็ก ๆ ในนิวซีแลนด์เนี่ยเขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ปล่อยจรวดบ่อยที่สุดในโลกได้ยังไง
อือหือ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสเบื้องหลังความสำเร็จตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย ไปจนถึงปรัชญาที่ทำให้พวกเขายืนหนึ่งในการแข่งขันที่แบบดุเดือดสุดๆ ได้ครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีจรวด แต่มันคือกรณีศึกษาทางธุรกิจที่เข้มข้นมาก
ใช่ครับ
ทั้งเรื่องกลยุทธ์ การบริหาร แล้วก็วิธีคิดที่แตกต่าง สิ่งที่บทความนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยก็คือ Rocket Lab เขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่แบบว่าแท็กซี่อวกาศนะคะ
อ๋อครับ
แต่เขากำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศทางอวกาศหรือ Space Systems
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าไอ้ส่วนเนี้ยแหละที่ทำรายได้หลักให้บริษัทซะอีก ตรงเนี้ยแหละค่ะที่ทำให้เรื่องของ Rocket Lab มันมีอะไรมากกว่าแค่บริษัทสร้างจรวด
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพปัจจุบันก่อนเลยดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพว่าสเกลของ Rocket Lab ตอนนี้มันใหญ่ขนาดไหน
ได้เลยค่ะ
คือเขามีเป้าหมายที่ตั้งไว้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกได้คำเดียวเลยว่าทะเยอทะยานมาก
อืม
อย่างแรกเลยคือ ตั้งเป้าจะปล่อยจรวดอิเล็กตรอนให้ครบ เจ็ดสิบห้า เที่ยวบิน
โอ้โห
ถ้าทำได้จริงนี่คือเร็วกว่าบริษัทไหน ๆ ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ตัวเลข เจ็ดสิบห้า เที่ยวบินนี่มีความหมายซ่อนอยู่นะคะ
ยังไงครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณนะ แต่มันเหมือนเป็นการตะโกนบอกลูกค้าเลยว่าเราเชื่อถือได้นะ แล้วเราก็ปล่อยจรวดได้บ่อยมาก
อ๋อ
ซึ่งความน่าเชื่อถือกับความถี่สองอย่างเนี้คือสิ่งที่คนทำธุรกิจดาวเทียมต้องการที่สุดแล้วในตอนเนี้ย
จริงด้วยครับ
ไม่มีใครอยากสร้างดาวเทียมราคาแพงแล้วต้องมารอคิวปล่อยเป็นปีๆ
ใช่ใช่ครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขาตั้งเป้าจะทำสถิติใหม่ของตัวเองคือ ปล่อยจรวด ยี่สิบเอ็ด ครั้งใน หนึ่ง ปี
อือหือแถมยังจะเปิดฐานปล่อยจรวดแห่งที่ สี่ อีกด้วย
โตเร็วมาก แต่ที่ผมว่าพีคที่สุดเลยนะ คือพวกเขากำลังสร้างยานอวกาศให้นาซา
ค่ะ
ในภารกิจสำรวจดาวอังคารที่ชื่อว่า Escapade
ภารกิจดาวอังคารเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นภารกิจส่งยานอวกาศคู่แฝดไปสำรวจชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร
การได้ทำภารกิจดาวอังคารให้นาซานี่ถือเป็นการยกระดับบริษัทไปอีกขั้นเลยนะ
ครับ
จากเดิมที่คนอาจจะมองว่าเป็นแค่บริษัทส่งดาวเทียมเล็ก ๆ ขึ้นวงโคจรใกล้โลก ตอนนี้เขากำลังพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เขามีความสามารถพอที่จะทำภารกิจสำรวจอวกาศห้วงลึก
Deep Space
ใช่ค่ะ ที่มันมีความซับซ้อนแล้วก็ต้องการความแม่นยำสูงสุด มันเป็นการสร้างแบรนด์แล้วก็ความน่าเชื่อถือที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริง ๆ
พอพูดถึงเรื่องเงินตัวเลขมันก็สอดคล้องกันพอดีเลยครับ คาดการรายได้ต่อปีของเขาตอนนี้ใกล้จะแตะ หกร้อย ล้านดอลลาร์แล้ว
โอ้โห
แต่จุดที่ผมอ่านแล้วทึ่งเลยนะ คือข้อมูลที่บอกว่าธุรกิจ Space Systems ที่ว่าเนี่ยทำรายได้ให้บริษัทสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเลย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันกลับด้านความคิดผมไปเลยนะ ที่ว่าบริษัทจรวดต้องรวยจากการปล่อยจรวด
ตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ตัวเลข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อ Rocket Lab ไปหมดเลย
ครับ
มันบอกเราว่าเขาไม่ใช่แค่คนขับรถรับจ้างส่งของขึ้นอวกาศแล้วจบกัน
อืม
แต่เป็นเหมือนกับบริษัทที่สร้างเมืองทั้งเมืองเลย คือสร้างโครงสร้างพื้นฐานในอวกาศแบบครบวงจร
ครบวงจรนี้ยังไงครับ
ก็ตั้งแต่ตัวดาวเทียมเอง ส่วนประกอบต่างๆ ไปจนถึงซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมภารกิจ
โห
นี่คือโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งและมีอนาคตกว่าการรับจ้างปล่อยจรวดอย่างเดียวเยอะมากค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ แต่มันน่าทึ่งว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นจากคนคนเดียวคือ Peter Beck
ค่ะ
ซึ่งชีวิตของเขานี่แหละ ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวของบริษัทเลย
อืม
เขาโตที่เกาะใต้ของนิวซีแลนด์ซึ่งค่อนข้างห่างไกล ไม่ได้เรียนจบวิศวะจากมหาลัยดัง ๆ แต่เรียนสายช่าง
สายช่างเลย
ใช่ครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างในโรงรถที่บ้าน หมกมุ่นกับการสร้างเครื่องยนต์จรวดของตัวเอง
ภูมิหลังแบบนี้น่าสนใจนะคะ มันต่างจากผู้ก่อตั้งบริษัทอวกาศคนอื่น ๆ ที่มักจะมาจากสายวิศวกรซอฟต์แวร์ หรือไม่ก็นักฟิสิกส์ชั้นแนวหน้า
ครับ
การที่เบคมาจากสายปฏิบัติ สายช่างที่ลงมือทำจริงทำให้เขามีความเข้าใจลึกซึ้งในกระบวนการผลิต การสร้างของจากศูนย์ ซึ่งรากฐานตรงนี้น่าจะส่งผลโดยตรงกับวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นการลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่คิดบนกระดาษ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงครับ ปี สองพันหก
ค่ะ
เขาเก็บเงินทั้งหมดที่มี บินไปอเมริกาเลย ฝันว่าจะได้ทำงานกับนาซา
อือหือ
แต่พอไปถึงความฝันก็สลายตรงหน้าเลยครับ เขาถูกปฏิเสธทันทีด้วยเหตุผลง่าย ๆ ว่า คุณไม่ใช่พลเมืองอเมริกัน
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วอดคิดไม่ได้เลยนะว่า ถ้าวันนั้น NASA รับเขาเข้าทำงาน
ครับ
วันนี้อาจจะไม่มี Rocket Lab ก็ได้
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
การถูกปฏิเสธครั้งนั้น อาจจะเป็นพรที่ดีที่สุดในชีวิตเขาก็ได้นะ เพราะมันบีบให้เขาต้องกลับบ้าน แล้วสร้างทุกอย่างขึ้นมาเองจากที่ที่ไม่มีอะไรเลย
อืม
ไม่มีเงินทุน ไม่มีบุคลากร ไม่มีเทคโนโลยีรองรับในนิวซีแลนด์ ความขาดแคลนสุดขีดนี่แหละ ที่กลายเป็นเตาหลอมชั้นดี ที่สร้างนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ที่บริษัทใหญ่ ๆ ที่มีทรัพยากรล้นฟ้าอาจจะไม่มีทางคิดได้เลย
คือแทนที่จะยอมแพ้ เขากลับนิวซีแลนด์แล้วตั้งบริษัทจรวดของตัวเองซะเลย
สุดยอดมาก
นี่คือสุดยอดเลยครับ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เดินหน้าเร็วมาก ปี สองพันเก้า ก็ทดสอบจรวดอาเตียนหนึ่งสำเร็จ
ค่ะ
จากนั้นก็ทุ่มเทพัฒนาจรวดอิเล็กตรอน ที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของบริษัท ซึ่งออกแบบมาสำหรับตลาดดาวเทียมขนาดเล็กโดยเฉพาะ แถมตัวจรวดทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งล้ำมากในยุคนั้น
การเลือกโฟกัสที่ตลาดดาวเทียมขนาดเล็กนี่คือกลยุทธ์ที่เฉียบขาดมากนะคะ
ครับ
ในยุคที่ผู้เล่นยักษ์ใหญ่อย่าง SpaceX หรือ ยู แอล เอ กำลังแข่งกันสร้างจรวดที่ใหญ่ขึ้นขึ้นเพื่อขนของหนักๆ Rocket Lab กลับมองเห็นช่องว่างของตลาด
อืม
คือมีบริษัทมากมายที่อยากส่งดาวเทียมเล็กๆ แต่ไม่อยากรอคิวเป็นปีๆ หรือจ่ายแพงๆ เพื่อไปกับจรวดใหญ่
ใช่ใช่ เขาเลยเข้ามาเป็นเหมือน FedEx แห่งวงโคจร ที่ให้บริการเฉพาะทางรวดเร็วแล้วก็ตรงจุด
ไม่ใช่แค่สร้างจรวดด้วยนะ สิ่งที่เปลี่ยนเกมเลยคือเขาไปสร้างฐานปล่อยจรวดเอกชนแห่งแรกของโลกขึ้นมาเองเลย
ที่นิวซีแลนด์
ที่คาบสมุทรมาเฮียที่นิวซีแลนด์เลยครับ จากนั้นก็โตแบบก้าวกระโดดเลย จนเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยมูลค่าเกือบ ห้าพัน ล้านดอลลาร์
อือหือ
ตอนนี้มีพนักงานกว่า สองพันห้าร้อย คนใน สาม ประเทศแล้ว การมีฐานปล่อยจรวดของตัวเองนี่คือความได้เปรียบที่เลียนแบบได้ยากมากนะ
ครับ
มันแปลว่าเขาควบคุมตารางเวลาและต้นทุนได้ทั้งหมด ไม่ต้องไปต่อคิวหรือขึ้นอยู่กับหน่วยงานรัฐ นี่คือการปลดล็อกคอขวดที่ใหญ่ที่สุดในธุรกิจนี้เลย
อ๋อ
มันสะท้อนวิธีคิดของเบคที่ต้องการควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในมือตัวเองให้ได้มากที่สุด ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับหลักการทำงาน สี่ ข้อของเขาที่เรากำลังจะคุยกันค่ะ
พอฟังไทม์ไลน์การเติบโตที่เร็วขนาดนี้แล้วมันน่าคิดจริง ๆ นะครับว่าอะไรคือแก่นที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น มันต้องมีปรัชญาอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังแน่
ใช่ค่ะ ซึ่งในบทสัมภาษณ์พีเตอร์เบรกก็ได้สรุปหลักการ สี่ ข้อที่เป็นหัวใจของ Rocket Lab เอาไว้เลยครับ ข้อแรกคือ Fierce Efficiency
ๆ ประสิทธิภาพสุดขีด
ใช่ค่ะ หรือประสิทธิภาพสุดขีด พูดง่ายๆ คือใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างเขี้ยวสุดๆ แต่ต้องได้ผลลัพธ์สูงสุด
อืม
มีข้อมูลหนึ่งที่ผมอ่านแล้วอึ้งไปเลยคือ เขาพัฒนาจรวดอิเล็กตรอนทั้งโครงการด้วยเงินไม่ถึง ร้อย ล้านดอลลาร์
ไม่ถึงร้อยล้าน ในอุตสาหกรรมที่คู่แข่งเผาเงินกันเป็นพันล้าน เขาทำได้ยังไง
ประเด็นเรื่องงบ ร้อย ล้านนี่มันน่าทึ่งมากค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นปรัชญาการคิดที่เรียกว่า first principles thinking
อ๋อ คล้ายๆกับของอีลอน มัสก์
ใช่เลยค่ะ คือแทนที่จะไปซื้อส่วนประกอบสำเร็จรูปที่มีราคาแพง เขาจะตั้งคำถามย้อนกลับไปถึงพื้นฐานเลยว่า ไอ้ชิ้นส่วนเนี้ยมันทำมาจากวัตถุดิบอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็หาวิธีสร้างมันขึ้นมาเองจากวัตถุดิบที่ถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้
เข้าใจเลย
ภูมิหลังการเป็นช่างของพีเตอร์เบคน่าจะมีส่วนสำคัญตรงนี้มาก เพราะเขามองทุกอย่างเป็นการสร้าง ไม่ใช่การซื้อ
เหมือนกับว่าความจนบังคับให้ต้องฉลาดขึ้นไปอีกขั้นเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
มีเรื่องเล่ากันว่าในช่วงแรก ๆ ที่ยังทำงานกันในโรงรถที่หนาวเหน็บ ทีมงานต้องใช้เครื่องเป่าผมเพื่ออุ่นชิ้นส่วนจรวดบางอย่างให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสม
โอ้โห
นี่คือภาพของ Fierce Efficiency ของจริงเลยครับ คือแก้ปัญหาด้วยของที่มีอยู่ตรงหน้า
ใช่เลยค่ะ วัฒนธรรมแบบนี้มันฝังรากลึกมาตั้งแต่วันแรก พอองค์กรใหญ่ขึ้น ดี เอ็น เอ ของความประหยัดและมีประสิทธิภาพ มันก็ยังอยู่
ครับ
มันทำให้ทุกคนในองค์กรคิดเสมอว่า เราจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จโดยใช้ทรัพย์สินน้อยที่สุดได้อย่างไร ไม่ใช่เราต้องใช้งบเท่าไหร่ถึงจะทำสิ่งนี้ได้ แค่เปลี่ยนคำถามวิธีคิดก็เปลี่ยนไปหมดเลย
มาต่อกันที่ข้อที่ สอง ครับ Show don't tell
ไม่ขายฝันแต่ทำให้เห็น
ใช่เลยครับ ไม่ขายฝันแต่ทำให้เห็น แนวคิดนี้ง่ายแต่ทรงพลังมาก เวลา Rocket Lab จะเปิดตัวเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ เขาจะไม่มีทางมาพร้อมกับสไลด์ PowerPoint สวยๆ อย่างเดียว
อือหือ
แต่ต้องมีฮาร์ดแวร์จริง ๆ ที่ทำงานได้มาตั้งโชว์ให้เห็นกันจะๆเลย
หลักการนี้น่าสนใจนะ แต่ในมุมกลับกันมันไม่ทำให้บริษัทเคลื่อนตัวช้าลงเหรอคะ ในขณะที่คู่แข่งอาจจะใช้แค่สไลด์สวยๆ ไปเล่ระดมทุนก้อนโตมาได้ก่อนแล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งในบทความก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
ค่ะ
Beck เชื่อว่าในอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยคำสัญญาที่เกินจริง และโปรเจกต์ที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก การสร้างความไว้วางใจคือสิ่งสำคัญที่สุด
อ๋อ
การเอาของจริงมาโชว์อาจจะช้ากว่าในตอนแรก แต่มันเป็นการบอกลูกค้าและนักลงทุนว่าเราทำได้จริง ซึ่งในระยะยาวแล้ว ความน่าเชื่อถือนี้มันมีค่ามากกว่าเงินที่ระดมทุนได้เร็วๆ แต่ทำไม่ได้จริง
อ๋อ เข้าใจเลย
มันเป็นการกรองนักลงทุนและลูกค้าที่มองการไกลเหมือนกันด้วย
คือเป็นการเล่นเกมยาวสร้างรากฐานจากความไว้วางใจ ไม่ใช่การสร้างกระแส
ถูกต้องครับ
มันทำให้ลูกค้ารู้สึกปลอดภัยที่จะฝากดาวเทียมมูลค่ามหาศาลไว้กับเขา เพราะเคยเห็นแล้วว่าบริษัทนี้พูดจริงทำจริง
ถูกต้องครับ มาถึงข้อที่ สาม Smart Speed หรือเร็วอย่างชาญฉลาด
อืม
ปรัชญาของเขาคือ ล้มเหลวให้เร็ว แต่ต้องควบคุมความเสี่ยง กระบวนการตัดสินใจภายในนี้เร็วมากครับ เขาตัดขั้นตอนที่เหมือนระบบราชการออกไปหมด เพื่อให้ทีมสามารถทดลองและเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
คำว่าเร็วอย่างชาญฉลาดนี่สำคัญนะ มันไม่ใช่ความประมาทหรือรีบร้อนทำไปส่งๆ
ครับ
แต่มันคือการคำนวณความเสี่ยงมาอย่างดีแล้ว เขาจะทดลองไอเดียใหม่ๆในสเกลเล็กๆ ที่ถ้ามันพังขึ้นมาความเสียหายก็จะจำกัดอยู่ในวงแคบๆ
อ๋อ
แต่บทเรียนที่ได้มานั้นมันมีค่ามหาศาลเอาไปปรับปรุงผลิตภัณฑ์ในภาพใหญ่ได้ มันคือการทำซ้ำและเรียนรู้ใน cycle ที่สั้นและเร็วมาก ซึ่งต่างจากบริษัทการบินอวกาศแบบดั้งเดิมที่กว่าจะตัดสินใจอะไรแต่ละที ต้องผ่านคณะกรรมการเป็น สิบ สิบ ชุด
โอ้โห
มันคือความแตกต่างระหว่างเรือเร็วกับเรือบรรทุกน้ำมันเลยค่ะ
และข้อสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดและเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน คือ vertical integration หรือการทำเองครบวงจร
ค่ะ
พูดให้เห็นภาพคือ Rocket Lab ทำเองแทบทุกอย่าง ตั้งแต่ตัวจรวด ดาวเทียม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงซอฟต์แวร์ควบคุมภารกิจในอวกาศ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะคะ การทำเองทุกอย่างแบบนี้คือสุดยอดของการบริหารความเสี่ยงและความมั่นคงของธุรกิจเลยนะ
ครับ
ในยุคที่ supply chain ทั่วโลกเปราะบางมาก การพึ่งพาคนอื่นน้อยที่สุดคือความได้เปรียบมหาศาล
แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกครับ
ยังไงครับ การที่เขาทำเองทั้งหมดทำให้เขาสามารถควบคุมคุณภาพของชิ้นส่วนทุกชิ้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ จริงด้วย
ซึ่งในธุรกิจอวกาศที่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ หมายถึงการสูญเสียเงินหลายร้อยล้าน การควบคุมคุณภาพได้เบ็ดเสร็จคือเรื่องคอขาดบาดตายเลย
แล้วมันคงช่วยเรื่องต้นทุนกับความเร็วด้วยใช่ไหมครับ เพราะไม่ต้องรอซัพพลายเออร์ ไม่ต้องโดนบวกกำไรหลายทอด
ถูกเพ่งเลยค่ะ มันวนกลับไปที่หลักการข้อแรกคือ fierce efficiency อีกที
ครับ
การทำเองในตอนแรกอาจจะลงทุนสูง แต่ในระยะยาวแล้วมันควบคุมต้นทุนได้ดีกว่า และเร่งความเร็วในการพัฒนาได้มากกว่า
อืม
เพราะถ้าอยากเปลี่ยนดีไซน์อะไรสักอย่าง ก็แค่เดินไปคุยกับอีกทีมในตึกเดียวกัน ไม่ต้องส่งอีเมลข้ามทวีปไปขอให้ซัพพลายเออร์แก้ให้
คล่องตัวกว่าเยอะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายใต้หลังคาเดียวกัน มันคือการสร้างเครื่องจักรที่ทำงานได้คล่องตัวและมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ฮะเจนมากเลยครับ ทั้ง สี่ หลักการเนี่ยมันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่ทำให้ Rocket Lab โตมาถึงจุดนี้ได้จริงๆ
ค่ะ
พอฟังทั้งหมดแล้ว เรื่องราวของพวกเขาเลยไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางธุรกิจ แต่มันเป็นเรื่องของวิธีคิดของผู้ประกอบการ ที่เปลี่ยนข้อจำกัดและความขาดแคลน ให้กลายเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเองได้
อืม
และเมื่อมองไปข้างหน้า พีเตอร์เบกก็เชื่อว่า เศรษฐกิจอวกาศจะมีมูลค่าสูงถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์ในทศวรรษหน้า
สองล้านล้าน
ใช่ครับ และแม้ว่า Rocket Lab จะไม่ใช่บริษัทที่เงินหนาที่สุด แต่เขาเชื่อว่าความขาดแคลนที่หล่อหลอมพวกเขามาตั้งแต่วันแรกเนี่ยแหละ คือสิ่งที่ทำให้บริษัทแข็งแกร่งกว่าใคร
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ และมันทำให้นึกถึงประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกัน
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดของพีเตอร์เบกมันวนกลับมาที่จุดเริ่มต้น คือการที่เขาถูกนาซาปฏิเสธ
ใช่ครับ
แต่มาวันนี้เขากลายเป็น partner คนสำคัญที่นาซาไว้ใจให้สร้างยานไปดาวอังคาร
โอ้โห
มันคือการกลับตาลปัตรที่สะท้อนให้เห็นเลยว่านวัตกรรมในยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ได้ผูกขาดอยู่กับองค์กรใหญ่ ๆ ของรัฐอีกต่อไป
อืม
แต่มันสามารถเกิดขึ้นได้จากโรงรถของคนที่มีความฝันและความมุ่งมั่นจริงๆ
ครับ
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ค่ะ ในโลกที่สตาร์ทอัพส่วนใหญ่มักจะมองหาเงินทุนก้อนโตเป็นอันดับแรก ยังมีอุตสาหกรรมอื่นอีกไหมที่กำลังรอคอยผู้ประกอบการที่มองเห็นว่าความขาดแคลนไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คืออาวุธที่ส่งพลังงานที่สุด